มาเช็คดวงกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า 6 ราศีช่วงนี้มีเกณฑ์ไม่ได้ลาภลอยแต่ว่าได้ลาภปากบ่อยๆ จะเป็นใครมาดูกันค่ะ รายการมูมูมูให้ปัง ดังให้พอ โดยหมอปอเทพญาณ สนับสนุนโดยแปรงสีฟัน Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แหมทั้ง 6 ราศีเนี่ยนะคะ จะมีคนนำอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เข้ามาให้อยู่บ่อยๆ เดี๋ยวหมอปอจะแถมเรื่องราวของอาหารเสริมความเฮงนะคะสำหรับทุกราศีเลยในปี 2567 ดูซิว่ากินอะไรแล้วเฮงมาดูกันเลยค่ะ ราศีแรกได้แก่ราศีพฤษภค่ะ จะมีคนเข้ามาเอาอกเอาใจนะคะ แล้วก็ชวนรับประทานทั้งอาหารไทยอาหารเทศอาหารนานาชาติ แบบมิชลินสตาร์แบบนั้นเลยนะคะ บุญพาวาสนาส่งจริงๆ มีแต่คนอยากเลี้ยงเลย ชวนไปหาของอร่อยแบบกินฟรี บางครั้งไปแล้วมีโอกาสในงานเกิดขึ้น หรือได้ธุรกิจใหม่กลับมา หรือเพื่อนๆที่ชวนกันไป อาจจะนำพาข่าวดี ชวนเราเป็นหุ้นส่วนในเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยก็ได้ ฉะนั้นสำหรับชาวราศีพฤษภรู้สึกว่าเรื่องกินเนี่ยจะนำพาโชคมาให้นะคะ อันดับที่2ได้แก่ราศีกรกฎและราศีธนูค่ะ จะได้ของกินถูกใจมักจะเป็นร้านที่คุณเคยดูไว้ในโลกโซเชียลแบบว่าขึ้นฟีดมาแล้วเราก็แคปไว้นะคะ แล้วจู่ๆก็มีคนมาชวนมาพาไปรับประทานอย่างอิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวนะคะ จู่ๆคนใกล้ตัวก็ซื้อมาฝากนะคะ หรือชวนไปกิน เรียกได้ว่าแค่คิดก็สมความปรารถนาแบบฟลุกๆกันเลยทีเดียว คุณสามารถใช้เทคนิคนี้นะคะ กับเรื่องราวอื่นๆในชีวิตที่อยากสมหวังก็ได้ แปลว่าขอให้คุณคิดอย่างเข้มข้น แล้วส่งสัญญาณออกไปแบบนี้ก็จะมีคนหรือจะมีเหตุการณ์นำพาสิ่งเหล่านั้นเคลื่อนเข้ามาให้คุณแล้วค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎและธนู อันดับที่3ราศีตุลและราศีมีนค่ะ คนรักผู้ใหญ่ในบ้านหรือผู้ใหญ่เจ้านายที่ทำงานนะคะ ชอบสรรหาของกินมาเสิร์ฟแบบลับเฉพาะคนรู้ใจเลยทีเดียวค่ะ รู้ว่าเราชอบแบบไหน ไม่ว่าใกล้หรือไกลก็จะพาสิ่งนั้นมาให้โดยที่ไม่ต้องขอเลยทีเดียว มีคู่ดีและผู้ใหญ่เกื้อหนุนนะคะ และจริงๆเราจะต้องรำลึกถึงความดี ขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นให้มากๆด้วยเช่นกันในช่วงนี้ค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะ ราศีเมถุนค่ะ เพื่อนคนใกล้ตัวมักจะชวนคุณไปงานปาร์ตี้หรือไปหาของกินอร่อยๆหมายถึงจะนึกถึงคุณสม่ำเสมอเลยค่ะเพื่อนร่วมงานนะคะโอบอ้อมอารีกับคุณมากโดยเฉพาะเรื่องกินไปไหนก็จะชวนตลอดเลยเพราะว่าขาดคุณแล้วปาร์ตี้มันกร่อยเป็นอีกหนึ่งราศีที่กัลยาณมิตรชอบนึกถึงด้วยเพราะความมีน้ำใจและความดีความจริงใจต่อเพื่อนๆนี่เองค่ะที่ทำให้ทุกคนหลงรักในความน่ารักของคุณอย่าลืมเก็บ character ดีๆนี้ไว้ด้วยนะคะและมาปิดท้ายด้วยอาหารเสริมความเฮงสำหรับปี 2567 ปีหน้ากันค่ะมาดูกันว่ามีอาหารอะไรบ้างที่อยากจะสนับสนุนให้คุณได้รับประทานนะคะ อันดับแรกเลยค่ะเกี่ยวกับเส้นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเส้นหมี่เส้นใยเส้นเล็กเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าขนมจีนนะคะหมายถึงอายุยืนยาวค่ะมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวนะคะและที่สำคัญพวกเหล่าบรรดาเส้นๆเนี่ยเวลาที่ไหว้เจ้าไหว้ศาลจีนต่างๆนะคะก็มักนำมาเป็นของมงคลด้วยซึ่งอาหารเสริมเฮงที่หมอปอเห็นว่าน่าจะเสริมได้เป็นอย่างแรกสำหรับปีหน้าก็คือประเภทเส้นๆนี่เองค่ะต่อมาเป็นอาหารบำรุงสายตาค่ะอาหารบำรุงสายตาเพราะว่าอะไรปีหน้านะคะยุค9เข้าสู่ธาตุไฟนะคะคือดวงตาในทางโหงวเฮ้งนั่นก็คือธาตุไฟเช่นเดียวกันอาหารจำพวกที่มีวิตามิน A สูงค่ะเช่นตำลึงฟักทองข้าวโพดแครอทนะคะก็จะเป็นอาหารเสริมดวงตาให้คุณเป็นอย่างดีเลยลำดับต่อไปนะคะพวกผักผลไม้ขนมของหวานที่เสริมธาตุไฟค่ะแถมยังดีต่อการขับถ่ายในเชิงวิทยาศาสตร์อีกด้วยนะคะสุดท้ายนะคะคือน้ำค่ะน้ำสะอาดนะไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่ไม่นับรวมพวกน้ำชงน้ำหวานอะไรแบบนั้นที่มีน้ำตาลนะน้ำเพียวๆเลยให้ดื่มบ่อยๆนะคะดีทั้งศาสตร์ลายมือและศาสตร์โหงวเฮ้งกันเลยทีเดียวนะคะทำให้เลือดลมวิ่งในร่างกายเลือดไหลเวียนราบลื่นสีบนใบหน้าก็จะดีนะสีชี่ต่างๆนะคะใสสว่างฟ้าเปิดถ้าชี่ดีนะคะก็เป็นพลังงานที่ดีให้กับในชีวิตของคุณค่ะสำหรับมือนะคะดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยมือก็จะฟูค่ะเนินต่างๆก็จะสวยอิ่มเต็มสุขภาพดีนั่นแปลว่ารับทรัพย์โชคดีอิ่มเต็มบริบูรณ์สมบูรณ์ค่ะคิดว่าวันนี้เรื่องราวจะเป็นประโยชน์และมีคุณค่ามากๆเลยนะคะสำหรับทุกชาวราศีหมอปอก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ประสบความสำเร็จเฮงเฮงเฮงทั้งปีเลยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอปอเทพญาและทีมงานและผลิตคอนเทนต์ดีๆต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะถ้าใครอยากดูคลิปเต็มๆสามารถคลิกเข้าไปใน Facebook Fanpage วิทยุครอบครัวข่าว FM 106 ได้เลยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ รายการมูมูมูให้ปังดังให้พอโดยหมอปอเทพญาณ
สนับสนุนโดย Brush Me คุ้มค่าและดี Brush Me รับประกัน แอดมาที่ Line @brushme Brush Me เพื่อรับโปรโมชั่นและสิทธิพิเศษดีๆ เฉพาะครอบครัว Brush Me เท่านั้น